เดี๋ยว ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าคนขึ้นสวรรค์ได้ยังไงนะ
หมดช่วงซักถามแล้ว เรารู้เมื่อมีวิญญาณมา เรารู้เมื่อเขาผ่านการตัดสินของพระเจ้า หน้าที่ของเราคือปกป้องวิญญาณให้ปลอดภัย
ถูกดังเธอพูดเซรา ว่าทำให้วิญญาณดีขึ้นจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซรา ตรงในจุดข้อที่จะเคยได้กล่าวนั่นยืนยันว่าควรให้โอกาสหนสองที่เราไม่ควรซ้ำอีกกลับไปบ้าง
สิ่งที่เธอคิดมันไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้
ไม่แฟร์เลยเซรา
ระวังชาลีอย่าใจร้อนไป
ไม่เคยคิดไหมเซรา ใครๆสักคนเขาวางไว้ก็ใช่ว่าไม่มีทางแก้ไขและกลับใจทันเปลี่ยนตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกัน
มันใจเธอหวังดังที่พูดอยู่ แต่ไม่มากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่อีการีโดนปี้เพราะเมายาจนตายคาที่ เพื่อปักนรกจมด้วยแท่งแห่งโลกีจะพูดถึงมันทำไมงงเอาสิ้นดี
คดีปาเป็นแค่นี้พอสิ่งคำใดจะถามต่อไม่เล่นใช่ไหมนารกคือนิรันดร์ครั้งเดียวพอชีวิตมันแล้วเดินหนึ่งเคยพบกันพูดได้เลยฉันเกือบไม่ไหว รอคอยจะกว่าล้างให้ใช่ไป
เดี๋ยว มีเก่าเรื่องใดกันขอฉันเคลียร์สักหน่อยแต่ต้องไปคราวิญญาณที่ทุกคน
เธอไม่รู้
ดูท่าว่าความไกลแตก
แล้วมันยังไง
เซราพูดสิว่าไม่รู้มาก่อน
เธอใหญ่ขึ้นทุกวันและแบกเรื่องเป็นร้อยพัน
ไม่
เธอต้องรับฟังเมื่อต้องตัดสินเรื่องยากที่ประดัง ต้องการจะปกป้องเธอจะเปิดกับสิ่งที่เจอยอมทนทำที่สมควร
คงคิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่าไม่ต้องการอย่าทำเป็นห่วงฉันไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆและพูดเรื่องความดีแซงทำทางนั้นหรือว่าฉันโง่งันจนไม่ทันที่จะปอนและลวงหลอกกลอกสิ้นละธรรม
ที่พูดนี่แม่งเหมือนฉันถูกคำหากว่านรกนิรันดร์สวรรค์ก็โกหกแล้วนะ
หากแม้ว่าพวกเทพจะทำตามใจและครอบครองท้องฟ้ากฎเกณฑ์ที่เท่าทันใดหากว่าทำไม่เหมือนพูดไว้เมื่อมุ่งร้ายทำร้ายผู้ทุกชนด้วยการฆ่าเขาอีกครั้ง
มีคนเตือนห้ามไปชื่อพวกเทพเลย
เธอเหรอ
เล่าสิเออไปกันเถอะ
ไม่ จนเป็นจริงไม่เห็นหรือไร พวกเขาตะเบงเสียงถกทิ้งแทบเป็นแทบตาย
ทำรำพองจองห้องและเล่นใหญ่ แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าแฟนชีวิตหวานแท้จริงมันต่อแล้ว
ไม่อาดัมขอ
โคตรน้ำเน่าอะปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพฉันดังพวกเรา